อนุรุทธะ ความรู้สึกดีงาม คือตถาคต หมายความว่า ทุกสิ่ง เป็นอย่างที่เป็น นี่คือกฎพื้นฐาน ที่ทำให้ดอกบัวงอกงาม ตถาคตนั้น ให้กำเนิดอนุรุทธะ และให้กำเนิดทุกคน ให้กำเนิดอานนท์ ให้กำเนิดจักรวาลทั้งหมด สิ่งที่ เกิดขึ้นจากตถาคต และสิ่งที่ ตถาคตกระจายอยู่ภายใน เราเรียกมันว่าตถาคต ศาสนาไม่ได้เกิดจากสิ่งใด และไม่ได้หายไปไหน ศาสนายังอยู่เสมอ และอยู่ตลอดไป
นับจากนี้ ข้าและภิกษุทั้งหลายจะเรียกท่านว่าตถาคต การเรียกท่านแบบนั้นเพื่อระลึกว่ามีธาตุของตถาคตอยู่ในตัวเรา
ถ้าหากว่าเราเกิดปวดหัว และยอมรับว่าการปวดหัวเป็นส่วนหนึ่งของตถาคต ความปวดนั้นก็จะหายไป เหตุผลคือ พลังครึ่งหนึ่งของเรา ต่อสู้อยู่กับความเจ็บปวด และอีกครึ่ง กำลังรักษาความเจ็บปวดอยู่ พลังทั้งสองส่วนนั้น ทำร้ายใจของเรา มากกว่าอาการปวดหัวทำหากเรานั้น ได้ยอมรับ ความเจ็บปวดนั้นรอยแยกก็จะถูกเติมเต็ม และพลังทั้งหมด ก็จะได้ช่วยรักษา ให้ความปวดนี้หายไป
เจ้าเป็นนักต้มตุ๋น พระของเจ้าแสดงปาฏิหาริย์และล่อลวงคนหนุ่ม ให้มาบวชเป็นพระ นักต้มตุ๋นอย่างเจ้าควรต้องถูกลงโทษ เจ้าสอนให้ทุกคนมีเมตตาใช่ไหม แต่ว่าเจ้า เจ้ามีเมตตา หรือเปล่า
สหาย ถ้าเจ้าให้ของขวัญเพื่อนบ้าน และเขาไม่ยอมรับ แล้วใคร จะได้ของขวัญชิ้นนั้นเล่า ไหนเจ้าลองตอบมาดูสิ
ข้านี่ไง
มันก็เหมือน สิ่งที่เจ้าบอกข้า ข้าไม่ได้รับของขวัญนนั้น เพราะงั้นมันจึงกลับไปหาเจ้า การด่าทอเป็นสิ่งไม่ดี มันไม่มีการโต้ตอบ มีแต่เสียงสะท้อน มันจะดังก้อง อยู่ในใจของเจ้าเท่านั้น เปรียบเสมือนเงา ที่ไม่ทิ้งไปจากตัวคน สิ่งไม่ดี ก็ไม่ทิ้งไปจากตัวคนเช่นกัน มันจะย้อนกลับมาทำให้เจ้าน่ะเป็นทุกข์ ข้าแค่บอกให้ตื่น และลองมองดูตัวเอง ความคิดไม่ดี การกระทำไม่ดี มันจะค่อยๆเสื่อมลงไป
กลัวแทนท่านจริงๆ
เคล็ดลับของชีวิตเนี่ย คือเป็นอิสระจากความกลัว ไม่มีใครหน้าไหน รู้อนาคตได้ ไม่ว่าจะเป็นเรา หรือว่าจะเป็นเจ้า อมราปาลี เจ้าอย่าได้พึ่งพาคนอื่นเลย เมื่อใดที่เจ้าเป็นอิสระจากความกลัว เจ้าจะเข้าสู่หนทางการหลุดพ้น
มีแต่ผู้เป็นอิสระเท่านั้น ที่ให้กำลังผู้อ่อนแอได้ มีแต่ท่านเท่านั้น
พุทธะบอกว่า เราจะเป็นไปตาม ความคิดในใจเรา ถ้าคิดดีคนเราก็จะทำดี ถ้าคิดชั่ว คนเราก็ทำชั่ว นี่คือกฎของธรรมชาติ ศัตรูที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของมนุษย์ คือใจตัวเอง จิตใจที่ทำให้เรา ทำผิดได้ทุกที่ทุกเวลา
พระของเจ้าน่ะ พูดจา ลึกซึ้งได้ด้วยถ้อยคำง่ายๆ
เจ้าเมืองโกสัน พระรูปนี้คืออหิงสกะ ก่อนที่จะบวช ทุกคนรู้จักเขาในนามองคุลิมาน